ใจสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้เพื่อนตุ๊ดวันนี้ดิฉันฉายเดี่ยวค่ะทุกคนค่ะเพราะว่า วันนี้เรียกได้ว่าเราก็ต้องแบบใส่แมสแล้วเนาะแต่ว่าเสียงก็น่าจะได้ยินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจมจะใช้โทรศัพท์นะฮะอาจจะเกะกะลูกตานิดนึงเพราะว่าต้องถือโทรศัพท์ขึ้นมาอัดเสียงด้วยเดี๋ยวเจมจะมาสัมภาษณ์น้องๆกันวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่กอง fitting ของซีรีส์วายเรื่องหนึ่งยังไม่บอกว่าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า และนี่ก็คือห้อง fitting เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศในการ fitting กันนะฮะ นี่นี่นี่สไปร์สไปร์มาหาพี่ก่อนอุ้ย
อุ้ยคุณพี่ มามานานหรือยังคะ
เฮ้ย มานานแล้ว
เป็นเกียรติเป็นสีที่แบบว่าตู้เพื่อนตูด
อะไรคือตัว ผู้เพื่อนตูดก่อน
ผู้เพื่อนตูดเป็นเกียรติเป็นสี
เออ อ่ะเมื่อกี้พี่บอกว่าพี่บอกทุกคนว่าพี่มาตะลุยกอง
จะ ยังไงยังไงยังไง
fitting ของซีรีส์วายเรื่องหนึ่งนี่ที่เปิด cast ไปป้า
เฮ้ย
ที่เรียกได้ว่าแบบเป็นกระแส
เฮ้ยไม่รู้เลยร้ายนักนะรักของมาเฟีย
ร้ายนักนะรักของมาเฟียเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้นักแสดงยังอยู่ครบไหมแล้วก็
ยังอยู่ยังอยู่
วันนี้มีใครบ้าง
จะบอกว่าเด็กใหม่หมดเลย
เออ
ที่พูดไม่ได้เพราะอะไรจำไม่ได้
ไม่มีเด็กไม่ใหม่สองคนแต่เป็นการเป็นการร่วมงานกันครั้งแรก
เฮ้ย อ่า ที่แบบเป็นคู
ที่เป็น่คู่และคู่นี้บอกเลยว่าได้
แอบถ่ายอยู่นะแอบถ่ายนะ
เดี๋ยวไปดูไปดูไปดู
ตามพี่เจ็บอ่ะ
อุ้ยกำลังกำลังมองมันเลยมองมันเลยตอนนี้ก็คือคู่พระนางนะคะต้องบอกก่อนว่าคู่พระนางอ่ะพระเอกก็คือยายยุนส่วนนางเอกก็คือยายต้นเป็นน้องที่สนิทมาก แต่พอมันมาร่วมงานกันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เคมีมันก็ได้ เรามาหาลูกบ่าวเราก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอันนี้เป็นรูท
รุด
กีดแล้วก็รบ
ก็ลบ ก็จะเป็นส่วนมากเขาจะเขาจะรู้จักในแบบว่ากิจลบรุดอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ๋อกีดลบรูท
ใช่
ทักษะเวลา
เอ้
กิจ
ไป
ย
ลบรุด
เป็นสี่ได้ไหมขอแจมด้วย
ได้ใช่ไหม
เออเป็นสี่ได้ไหมไม่คือต้องบอกว่าในเรื่องเนี่ยสามคนคือรักกันถูกไหม
ใช
ใช่ครับเอามา
่
เย
มานี่ดีกว่าแบบคู่สี่ดีกว่าพี่
ส
อ่าคุณสี่คุณสี่
เออ มือเอาจริงๆไหมพอกูมายืนด้วยอ่ะมันไม่ใช่คู่สี่
มันเป็นอะไรครับ
ทำไมไม่อะไร
มันเหมือนแม่ถ่ายรูปกับลูก แล้วมันตลกมันเหมือนมึงมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่มันไม่ควรมันไม่ควรเลย
บ้าพี่คิดมากคิดมาก
พี่คิดเยอะพี่คิดเยอะไป
อะไรนะ
คิดมากคิดมาก
สายตามึงดูตัวเลย อ่ะกลับมาที่สามกลับมาที่สามสามสามคนนี้ก่อนแสดงว่าในเรื่องเนี่ยเราก็จะได้เห็นฉากแบบว่า
เซนส์มันแรง ครับ
สวีทหวานของสามคนไหม
อันนี้ก็ต้องติดตามเลยสิ
เอออันนี้ต้อง
ต้องติดต้องบอกไม่ได้กดดันไหมพอได้มารับบทเป็นสามคนนะ
<laughs> ยังไม่ได้
ที่จริงก็รู้สึกกดดันครับเพราะว่าเราไม่เคยอะครับสามคนเล่นสามคนมี partner
อืม เจใช่เปล่า
มี partner สามคน อะไรอะ
โอเคโอเค
มี มี partner สามคนไงเออแล้วแล้วเราก็แบบว่าการทำงานร่วมทีมอ่ะมันก็ต้องแบบทำกับอีกสองคนอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่และท้าทายมาก
เออเออเออ อืม อืม เออเออเพราะว่าจริงๆแล้วซีรีส์วายเนี่ยแค่เรียกได้ว่าเล่นคู่กันอะและให้คนดูเชื่อก็ยากอยู่แล้วแต่เนี่ยต้องเล่นสามคนแล้วให้คนดูเชื่อด้วย
จริง ใช่
มันน่าจะเป็นเรื่องยากของน้องแต่มันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับพี่จริงๆอะ ไม่หมายถึงว่าพี่เรียนการแสดงมา
อ๋อ
ขอความรู้ขอความรู้จากเขาอ่ะ
อ่า
มันเล่นยังไงนะครับพี่สามคน
สายตามึงเหี้ยมาก โอเคขอบคุณเด็กๆขอบคุณเด็กๆมากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปแบบสัมภาษณ์คนอื่นต่อก่อนอ่ะนั่นก็คือ กิจรบรุษของเราเขาบอกว่าพี่ยุ่นเพ้นลายข้างหลังเป็นเสือเหรอพี่ยุ่นแป๊บนึงได้ไหมอะเราอยากเห็นลายข้างหลังเป็นเสือมันมากเลยอะ
อ๋อ ใช่อยู่ฮะ
แต่ขอดูหน่อยได้ไหมคะอุ้ยข้างนอกเลยเหรอมันจะน่าเกลียดไปนะ เย้ คุณผู้ชม อุ้ยฉันอยากโดนเสือกัดนะ <laughs> นี่เพื่อให้เข้ากับ character ของเราอ่ะพี่ยุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวโป๊เดี๋ยวโป๊เป็นไงวันนี้เหนื่อยไหม
เอ่อเหนื่อยนิดหน่อยครับแต่ไม่เหนื่อยมากครับเพราะเจอเพื่อนๆแล้ว
แต่น่าแต่หน้าตาดู happy นะเราอ่ะ
happy happy จะเจอเพื่อนๆเพราะอยู่บ้านมานานครับ
แล้วคือไม่เข้าใจเลยก็คือยุ่นกับต้นเนี่ยเจอกันมาตั้งพักนึงแล้วแต่ทำไมวันนี้ดูดูแบบจะบทขยี้น้องมากเลยอ่ะ
ในเรื่องมันต้องแบบ ซาดิสนิดนึง
แสดงว่าไม่ปล่อยไปแน่
ไม่ปล่อยครับ
<laughs> โอเคโอเคเขาตามแล้วเดี๋ยวเราให้พี่ยุ่นไปทำงานก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
อาได้ครับ
เนี่ยครับ
เอาดีๆมันภูมิใจนะมันหล่ออ่ะมันแบบมันบอกไม่ถูกอ่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้ยเขาเรียบร้อยเห็นไหมคุณผู้ชมเขาเรียบร้อย
เขินนะเขินเป็น feel แบบเขิน
ก็คือรับบทเป็นนายเอก
ใช่นายเอกครับ
ชื่ออะไรครับในเรื่อง
ในเรื่องชื่อคิมครับผม
ในเรื่องชื่อคิม แล้วแสดงว่าเล่นคู่กับพี่ยุ่นเลยถูกไหม
ใช่ครับ
เขินไหมเล่นคู่กับพี่ยุ่น
นิดนึงครับนิดนึงนิดนึง
ไม่เพราะเอาดีๆคืออย่างเราอ่ะเรารู้จักพี่ยุ่นกับต้นมาก่อน
ครับ
ยุ่นกับต้นก็รู้จักกันมาก่อนแล้วพอมาเล่นคู่กันอย่างเงี้ยแบบมีมีความตลกไหมมันหมายถึงว่าแบบหลุดขำอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อมีครับมีบางที่แบบเหมือนจริงจังใช่ไหมครับ
เออ
พอเห็นพี่ยุ่นจริงจังมากเกินเราก็จะแบบแอบขำในใจแล้วพอแบบพี่ยุ่นโยนมุกอะไรมาเนี่ยเราก็จะแบบตลกเลยครับแบบตลกเลย
เออ แล้วเขา แล้วบางกลัวคุณผู้ชมไม่รู้แต่จริงๆอ่ะยุ่นเป็นคนที่ชอบโยนมุกตลอดเวลา
ใช่เหมือนเมื่อกี้สัมภาษณ์สัมภาษณ์อยู่อยู่ดีพี่ยุ่นก็เล่นมุกขึ้นมาแล้วผมก็คือแบบเส้นตื่นมาครับก็เลยแบบตลกเลย
ก็เลยขำหลุดไป
ใช่ครับ
กดดันไหมมารับบทเป็นนายอ๋อนายเอกเรื่องนี้
กดดันมากครับก็คือมันเป็นตัวหลักด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนกับเป็นบทเหมือนครั้งแรกที่ผมต้องเปลี่ยนบทบาทมาเล่นนายเอกก็รู้สึกว่าแบบ
อืม อ่ะเข้าใจ
ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหมอ่ะเพราะว่ามันก็เหมือนกับพลิกบทเราก็คือแบบไม่เคยสัมผัสมาก่อนก็
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังพยายามอยู่เหมือนกันครับ
แต่เราเชื่อว่าทำได้เราเชื่อว่าทำได้เพราะว่าเราอะ เราแอบเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือเราเราเองก็รู้จักต้นมาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยบทนี้มันก็เหมาะกับแกแหละแล้ววันนี้ถ่ายแบบเป็นไงสนุกไหม
สนุกครับผมแต่ว่าก็ยังมีแบบต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเช่นแบบ inner ความแบบเป็นนางนางเอกไอ้นายเอกอะเนาะอืมมันแบบเราต้องเปลี่ยนจาก
เออ อืม นายเอกอืม ในขอขอ inner สมมติต้องเล่นเป็นเจมหนังหน้าโรง ขอสายตาหน่อย
จะไม่รู้ได้มันแบบ
เออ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 ขอจิกจิกกว่านี้ได้ไหมจิกกว่านี้หน่อยนะ
อย่างเงี้ย
เออเออ
ได้เหรอไม่รู้ ไม่ได้
ขอบคุณต้นมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เจมส์โชคดีครับ
เดี๋ยวค่อยเก็บภาพตอนต้นยืนคู่กับพี่ยุ่น
ได้ครับ
ครับผม เดี๋ยวขอดูบรรยากาศตรงนี้นิดหนึ่ง มาไหนมา present ซิว่าอันนี้เป็นคู่ไหนอะไรยังไง
เธออันเนี้ยเป็นคู่อิดเดย์นะเธอซึ่งอิดเดย์คือแบบตัวปังมากเพราะว่ามีแบบเขาเรียกว่าแฟนคลับเยอะในนิยายของพี่อิดดอนิม
เอ อ อ่า เออเลิศเลิศเลิศ ไอ้รับบทเป็น
อ่าเป็นอิดครับ
ไอ้รับบทเป็นอีดส่วน
เดย์ครับ
ก็คือเขาเขียนรับบทเป็นเดย์
ใช่
ใช่
ในเรื่อง character เป็นยังไงของเรา
ของผมอะครับจะเป็นคนทะเลนทะเลนครับกวนๆครับแล้วจะเป็นคนปากไม่ค่อยตรงกับใจครับแล้วก็รักเด็กอะไรเงี้ยครับ
เออ อือฮึ อ่าเราหลัก character เป็นยังไง
ของผมก็เป็นคนนิ่งๆครับแล้วก็อ่าเหมือนแบบสายตาก็จะมีความแบบดุ
อืม
แล้วก็ทำอะไรก็จริงจัง
เออ
อะไรอย่างนี้ครับประมาณนี้
ทั้งสองคนเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกไหมที่เล่นมา
ของผมเรื่องแรกครับ
แล้วของพี่ของเขตเหมือนกัน
เหมือนกันครับเรื่องแรกเลยครับ
แล้วมีคู่ด้วย
ใช่ครับ
เครียดไหม
ก็ไม่เครียดแต่กดดันครับ
เออ
แต่ว่าเราเราเราก็ต้องทำให้เต็มที่ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่
มีการทำการบ้านร่วมกันยังไงบ้างเพราะว่าเวลามาเล่นคู่กันน่ะปฏิเสธไม่ได้ว่าบางทีเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเราก็ต้องมานั่งจูนเข้าหากันนึกออกไหมในบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ทำการบ้านร่วมกันยังไงบ้าง
อ่าก็คือผมก็จะโทรคุยกันครับถ้าวันไหนที่แบบไม่ได้เจออะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ครับเพื่อเพิ่มความสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือก่อนจะ เอ่อคือตอนรู้ว่าคู่กันเนี่ยครับก็เลยถามว่าเอ้ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็เหมือนแบบเอ้ยมีอะไรที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองถามกันดูเผื่อแบบแต่เอาจริงๆก็คือเหมือนตอนนี้ก็คือสนิทกันเป็นเพื่อนกันแล้ว
ค่ะ ฝากติดตามเรื่องนี้นิดนึงทั้งสองคนเลย
ครับก็ฝากติดตามร้ายนักนะ...รักของมาเฟียด้วยนะครับ เอ่อฝากเป็นกำลังใจให้เดย์และอิดนะครับแล้วก็ตัวละครอื่นๆด้วยนะครับสนุกแน่นอนครับ
ใช่ครับแล้วก็ทีมงานทุกคนทำงานกันหนักมากเลยครับแล้วก็ คือนักแสดงก็ตั้งใจที่จะ เรียนตั้งใจเวิร์กช็อปตั้งใจทำทุกอย่างเลยครับแล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทางพวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
อ่านั่นแหละค่ะนั่นก็คือเดย์กับ
อีกครับ
อิดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราติดตามว่าในซีรีส์เขาจะน่ารักขนาดไหนและสำหรับคู่ต่อไปที่เราจะไปสัมภาษณ์กันนั่นก็คือคู่ของ ผู้ใหญ่ที่เขาชอบเด็กกับเด็กที่ชอบผู้ใหญ่นั่นก็คือคมกับใบบุญค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเรานั่งตรงนี้ดีกว่าเรานั่งตรงนี้ดีกว่าปั๊บขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะโอ้เออไม่จับก็ได้ไม่ต้องแสดงความเป็นเจ้าของขนาดนั้นไม่จับก็ได้เอออันนี้รับบทเป็น
เป็นคมครับ
แนะนำตัวนิดนึงชื่อเสียงเรียงนามอะไรลูก
อ่าชื่ออะตอมนะครับนรวรเผือกอภัยครับรับบทเป็นคมครับ
อุ้ย ชื่ออะตอมเหรอพี่ชื่อนิวเคลียร์จะได้อยู่ใกล้ๆกัน
ใช่
พอแล้วพอแล้ว
อ่าเรา
ครับผมผมชื่อพีทนะครับ วันนี้ผมรับบทเป็นใบบุญครับ
ใบบุญนี่ไงเขาเลยเป็นที่มาของว่าคมกับ
ไป
ใบบุญคมเนี่ยในเรื่องเหมือนเป็นบอดี้การ์ดปะ
ใช่เป็น
เป็น feeling แบบคนขับรถมือขวาอะไรเงี้ยส่วนอันนี้ก็จะเป็น
มือขวา
feeling แบบว่าเป็นน้องน้อยประจำแบบ
ใช่ครับแบบ
ในบ้าน
เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งแบบที่เอ่ออ่ะที่อยู่ในบ้านแบบที่โดนเขารับเลี้ยงอะไรเงี้ยใช่
เออ อ่าอ่าอ่าก็จะมีความแสบๆซนๆหน่อย
โอ้โหผมดื้อมากเลย
ทั้งสองคนถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกไหม
ผมเคยผ่านมาแล้ว
อ่านี่
อ่าอันนี้ผ่านมาแล้วสำหรับเรื่อง
เอ่อเรื่องฮุก The Series ครับกับด้ายแดงครับ
ครับ ครับแล้วก็มาเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องเรื่องที่สามแต่ว่าเรื่องนี้ได้เป็นบทแบบ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าตัวหลักขึ้นมานิดนึงถูกไหม
ใช่ครับใช่
กดดันไหมลูก
กดดันกดดันมาก
แล้วมีคู่ด้วยนะเรื่องเนี้ย
ใช่
เออแล้วน้องอันนี้เป็นเรื่องแรกป่ะลูก
เรื่องแรกของพีเลยใช่
เออเป็นไงตื่นเต้นไหม
ก็ค่อนข้างจะใหม่แล้วก็เออแบบค่อนข้างจะกดดันนิดนึงเพราะว่าแบบด้วยบทด้วยอะไรด้วยเออแบบมันค่อนค่อนข้างจะแรงเนาะเอออ่ะแล้วเราก็ค่อนข้างใหม่ก็ต้องลองดู
เออ อืมอืมอืม ใช่เพราะใบใบใบบุญเนี้ยถึงพริกถึงขิงนะในนิยาย
ใช่ครับ
มีฉากปีนมะม่วงแล้วใส่บ็อกเซอร์ด้วยดูยัง
เออใช่ใช่เดี๋ยวต้องขี่พี่เขานี่แหละ
ใช่ เอ้ย มาแบบพอเถอะพอเถอะมือไม้
น่ารักไหมน่ารักไหมเมื่อกี้
กูเกลียดอ่ะกูเกลียดอ่ะกูไม่ชอบ ไม่สัมแล้วนะกูไม่สัมแล้วนะอิจฉาอ่ะแล้วคือผมอย่าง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 เรื่องที่ผ่านมาเราเล่นใช่ไหมแล้วพอมาเรื่องนี้เราเล่นคู่กันอ่ะสิ่งที่กดดันที่สุดที่เราคิดว่ารู้สึกว่าแบบ เออมันกดดันสำหรับเรามากๆคืออะไร
character ตัวละครใช่
อืม เพราะจริงๆเราเปลี่ยนทรงผมใช่ปะ เราไปตัดผมมาเพื่อลุคนี้เลยถูกปะ
ใช่ใช่ ใช่
ตื่นเต้นไหมตอนเขาตัดให้
เต้นอยู่
เราคิดในใจไหมว่ากูจะใช้ชีวิตยังไงวะเนี่ย
ไม่ก็ทุ่มเทเพื่อซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
โอ้โห
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เออเราล่ะเราล่ะกดดันไหมกดดันอะไรบ้าง
แต่เขาก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะแบบเออแบบจะทำทรงไหนก็ได้ เอามาต่อก่อนต่อก่อนต่อก่อนอ่าพวกพี่ที่เคยผ่านผลงานมาแล้วอย่างแบบ
ค่ะ
พี่อ่าอย่างพี่ต้นเอออะไรเงี้ยเออแบบคือเขาก้าวเดียวอ่าผมต้องก้าวต้องสองก้าว
พี่ต้นพี่ยุ่น อ่า อ่าเข้าใจ
อ่ะถึงต้องเท่าเขาอะไรเงี้ย
อ่า
ครับก็ทำเต็มที่นะครับ
อ่ะสุดท้ายถ้างั้นเดี๋ยวให้ทั้งคู่ฝากติดตามผลงานเรื่องนี้หน่อย
ฝากด้วยนะ
ได้
เนาะอ่ะ
เดี๋ยวผมก่อน ฝากติดตามซีรีส์ร้ายนักนะ The Series ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เออท่านดีชอบ
ฝากด้วยนะครับคมกับใบบุญครับเพราะเรารักกันมากเลย
คู่นี้น่ารักแน่นอนครับ
น่ารักเพราะพี่เนี่ยแหละ
กูเกลียดกูเกลียดเลิกเลิกเลิกกูเกลียดขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ชอบเหม็นความรัก อีกระเทยแก่นี่ค่ะ นี่ค่ะไปแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน ทุกคนมันแอบ มานี่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะนี่นะคะโฉมหน้าของมันค่ะ โอเคคอมพลีท เลิศนี่นะคะผู้จัดซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะไอจีไว้ให้ถ้าใครไม่ชื่นชอบอะไรก็ถล่มค่ะ
รายการพี่ดังหรือเปล่า
ไม่ดังค่ะ
เอาถ้ารายการพี่ดัง
ขออนุญาตไม่สัมภาษณ์น้องต้นได้ไหมคะทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อได้ค่ะ ได้พี่สัมภาษณ์เถอะค่ะเดี๋ยวหนูไปเอง หนูถอยเอง
อันนี้คืออีกระเตงทุกคนอะกระเตงสวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ก็ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ว่าให้ทุกคนเข้าใจตรงกันกระเตงเนี่ยตอนนี้เป็นผู้จัดการของต้นแล้วก็น้องทันซึ่งอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ทั้งสองคนเลย
อ่า ใช่
แล้วก็หลังจากนี้จะไม่รับงานทำผมแล้วนะฮะก็คือเรียกได้ว่าจะผันตัวเป็นผู้จัดการดาราเต็มที่เลยแล้วก็งานไหนที่ติดต่อเข้ามาขอให้ cancel เลยหลังจากนี้อะ
อ่ะ ใจเย็นๆเนาะยังทำอยู่ทุกอย่างยังทำอยู่ค่ะตอนนี้ใช่ใช่ใช่อย่า
โอเค ก็ทำเหมือนเดิมเหรอแต่มันดูแต่มันดูไม่มีเวลาไงหล่อน
โอ๊ยเราก็ต้องแบบแบ่งเวลาให้ถูกเนาะแบบว่างานหลักงานล่างงานหลวงเงี้ยนะ
อะไรนะโอเคโอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกก่อนโอเคมามามาค่ะมาสัมภาษณ์คู่กันนิดนึง
อ๋อโอเค
ครับ
พี่ยุ่นเป็นไงบ้างเมื่อกี้สัมภาษณ์เมื่อกี้ไปดูหลังพี่ยุ่นมาเป็นเสือเต็มหลังเลยเห็นยัง
เห็นแล้วครับผม
เห็นในเช้าแล้ว
เป็นไงประทับใจไหม
ประทับใจครับเขาว่าสวย
เออ
<laughs> เฮ้ยผมยังชอบเลย
ไม่หลังหลังหลังพี่ยุ่นสวย
เออ แล้วใครใครคานไปครับเนี่ยเมื่อกี้
ก็คือผู้จัดการนั่นแหละเป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
<laughs> เป็นทุกอย่างแล้ว
เป็นไงได้ร่วมงานกันครั้งแรกครั้งนี้ถือว่าเป็นการร่วมงานครั้งแรกจริงๆไม่ครั้งแรกที่ได้ได้เล่นแบบว่าเรียกได้ว่าถึงพริกถึงขิงเมื่อกี้ตอนถอดถ่ายรูปคู่อ่ะฉันเห็นนะเธอแอบดึงน้องเข้ามาแบบว่าเธอโหดร้ายอ่ะเธอเป็นคนรุนแรงอ่ะ
อันนี้เป็นครั้งที่สองครับแต่ว่าครั้งแรกที่ได้เล่นด้วยกัน อ่าได้ครับ เขาบีบมาก็เล่นให้มันสมบทบาท
มันมันคือมันคือยุ่นเมื่อกี้
<laughs> ใช่เหรอผมไม่ได้ไปซาดิสขนาดนั้นนะ
ไม่จริงค่ะ เมื่อกี้น่ากลัวทุกคนอีพี่ยุ่นมันน่ากลัวอย่างนี้แหละแต่จริงๆอ่ะเราเรียกพี่ยุ่นมาตั้งแต่ เรารู้จักกันแรกๆเราก็เรียกพี่ยุ่นว่าพี่ยุ่นเลยเนาะแต่จริงๆเราแก่กว่าพี่ยุ่นนะ
ครับ เหรอ
ใช่ปะพี่ยุ่นเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
เท่ากัน
อ่า
เท่าแล้วดูหน้าเธอ
เพื่อน
เพื่อน
<laughs> เพื่อนกัน
โอเค
เพื่อนกันเหรอ
ต้นอายุเท่าไหร่
ผมยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองอุ้ยน้องเด็กกว่านะห้าปี
จะจะจะยี่สิบสามแล้วจะยี่สิบสามแล้ว
อ๋
อ่
ไม่นาน
อ
า
สี่ปีโอเค
เออพี่เขาเขินมีอะไรกันเก่งกันบ้างไหม
ต้นมีปะ
คือแรกๆนิดนึงพี่แต่พอแบบหลังๆมาเริ่มแบบเออชิลๆแล้วเริ่มแบบพี่ยุ่นก็
อ่า
อืม
เริ่มปล่อยชิลแล้ว
เพราะเราเคยเจอกันมาก่อนแล้วไงฮะก็เลยไม่ต้องปรับอะไรเยอะมากเพราะเราเวิร์กช็อปกันมานานแล้วอะไอ้เรื่องเรื่องก่อนนี้แล้วพอเรื่องนี้ก็เวิร์กช็อปกันเยอะอีก
เออ ใช่
เออ
ก็เลยสนิทกันไวครับ
เยอะเยอะพี่ยุ่น
ฮะ
เวิร์กช็อปเยอะนะครับ
ใช่ครับผมนอ่นเยอะด้วย
ใช <laughs> คาดหวังอะไรกับเรื่องนี้ไหมหมายถึงว่าแบบอยากให้แฟนคลับติดตามหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ก็อยากอยู่แล้วครับอยากให้แฟนคลับติดตามแล้วเรื่องนี้มันมันท้าทายสำหรับเรามากครับมันผมไม่เคยเล่นบทที่โหดขนาดนี้มาก่อน
แล้วเห็นบอกว่ามีเข้าฉากกับเสือด้วย
ใช่
ใช่
เสือ
ครับผม
ใช่ครับ
จริงๆเออ
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ สำหรับเราผมหลายเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เออต้นก็ไม่เคยเล่นกับเสือใช่ไหม
เออ
ครับเพราะเป็นเสืออยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย ไปเรียกพี่กระเตงมา
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ถ้าไม่เคยเล่นกับเสือลองลองเล่นกับเสือตัวนี้ดูก่อนไหมฮะ
อ๋อด้านหลังเนี่ยพี่
แต่แล้ว
เอ้ย
หูขาดไปแล้ว
เพราะอะไร
เหงื่อออก
ใครใครอะไรมา
เอาแล้วใครจะเป็นคนขัดหลังให้พี่ยุ่น
เดี๋ยวให้ให้ให้พ่อให้แม่ครับ
แทนที่เราจะเล่นว่า และอย่างนี้พี่ยุ่นมีคนขันหลังหรือยัง
เอ
อ๋อเล่น
คะอย่างเงี้ยเอ้ย
อ
เล่นผิดอันนี้ถามด้วยความสงสัยไง
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค แล้วยุ่นก็ต้องตอบว่าอืมก็ยังไม่มีนะอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยครับอ๋อ
ก็เลย เนี่ย นี่ไม่ได้เป็นนี่ไม่ได้ ไม่ได้เป็น shipper นะไม่ได้เป็น shipper แต่ว่าแค่แบบสอนน้อง
อ๋อ โอ้โห
อ่ะให้ฝากแฟนคลับติดตามเรื่องนี้นิดหนึ่ง
ร้ายนักนะรักของมาเฟียไว้ด้วยนะครับผมก็พวกเราทุกคนเนี่ยรวมถึงผมแล้วก็พี่ยุ่นเนี่ยก็ ตั้งใจทำออกมาเต็มที่นะครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นการพลิกบทบาทครั้งยิ่งใหญ่นะครับใช่ไหมพี่ยุ่นของพี่ยุ่นแล้วก็ของผมด้วยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับพี่ยุ่นมีอะไรจะพูดอีกไหม
ใช่ครับผม ก็อย่างที่น้องต้นบอกครับเราจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่คาดหวังเอาไว้มากเลยนะครับก็อยากให้คนดูเนี่ย ซึมซับที่เราเล่นออกไปด้วยว่าเราก็ทำเต็มที่เลยครับไงก็ฝากด้วยนะครับร้ายนักนะรักของมาเฟียครับ
ครับผม
อืมอ่ะนั่นแหละค่ะนั่นก็คือคู่พระนางของเรื่องนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ